เพราะเจอคราวที่แล้วตอนทำหน้าที่ประธานก็เบื่อไอ้ตู่ชิบหายเลย เป็นนายกภาษาอะไรเป็นรัฐบาลภาษาอะไรปล่อยสภาล่มตลอด หาความรับผิดชอบไม่มีเลย พี่น้อง ชาวจังหวัดฉะเชิงเทรา ที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ ผมเห็นแล้วตื่นเต้นมีความปลาบปลื้มใจดีใจ ผมเข้าใจว่ามาทั้งสิบเอ็ดอำเภอ เก้าสิบสามตำบล แปดร้อยเก้าสิบสองหมู่บ้านต้องมีตัวแทนมาทุกหมู่บ้าน ดีใจจริงๆ วันนี้ได้มีโอกาสมาพูดจาปราศัยกับพี่น้องจังหวัดฉะเชิงเทราทั้งจังหวัด ต้องถือว่า ปรากฏการณ์การเลือกตั้งคราวนี้ พี่น้องจำไว้นะครับจะเป็นปรากฏการณ์ที่ต้องจดจำไว้ เพราะว่าเป็นปรากฏการณ์ที่สามครอบครัว มาร่วมมือกันมารวมตัวกัน เพื่อมาอยู่ครอบครัวเพื่อไทยมาคิดใหญ่ทำเป็น เอาประโยชน์ให้กับประชาชน มันจะทำให้พี่น้องจังหวัดฉะเชิงเทรา ที่มีกระแสเหมือนกับประชาชนส่วนใหญ่ของทั้งประเทศ ที่เรียกร้องการเปลี่ยนรัฐบาล จะทำให้พ่อแม่พี่น้องจังหวัดฉะเชิงเทรา ทำแลนสไลด์จังหวัดฉะเชิงเทราได้ง่ายขึ้นขึ้น มีไหมครับแลนสไลด์จังหวัดฉะเชิงเทราสี่เขตสี่คนนะครับ เมื่อตะกี้นี้ ท่านหัวหน้าพรรคกระซิบผม บอกตอนนี้เราได้สามร้อยหกแล้วล่ะขาดฉะเชิงเทราอีกสี่แค่นั้นแหละเป็นสามร้อยสิบละ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ค่อยๆไปหาเพิ่มไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้น การเปลี่ยนแปลงตรงเนี้ยผมเกริ่นตั้งแต่ตอนแรก มันมีความจำเป็น เพราะถ้าขืนไม่แลนสไลด์นะครับปล่อยเขาอยู่ต่อเนี่ย ไอ้ความทุกข์ยากแสนเข็ญที่เราทนมาแปดปีมันก็ต้องมีต่อไป การปฏิรูปการเมือง ที่นายกตู่มันสัญญาว่าจะปฏิรูปการเมือง มันกลับทำการเมืองให้เลวร้ายลงอีก ไม่เคยมียุคไหนสมัยไหน ที่มันไล่ซื้อผู้แทนเข้าข้อกันจริงสามสิบห้าสิบล้านแล้วเป็น ซื้อกันแบบโจงครึ่ม วันนั้นในสภาผมจำได้มีการพูดบอกว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกมีการแจกเงินชั้นสาม คนละหลายล้านบาทเพราะต้องการยกมือให้ไว้วางใจ การเมืองมันเลวร้ายที่สุดในยุคนี้ยุคพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี นอกจากไม่รักษาคำพูดไม่รักษาสัจจะเนี่ย ความจริงใจมีหรือเปล่า นายก เป็นนายกมาจากรายชื่อที่เสนอโดยพรรคพลังประชารัฐ กับพรรคเก่าผมนั่นแหละ และผมนี่แหละเป็นคนยกมือบอกเลือกประยุทธ์เป็นนายกด้วย ต้องใช้คำพูดดอกเตอรไตรรงค์ชิบหายแล้วกู ไอ้ที่ทูตทำอย่างนั้นเนี่ยเพราะว่าคราวที่แล้วผมมาพูดจาปราศัยหาเสียงกับพี่น้อง พรรคพลังประชารัฐเนี่ยมีนโยบายดีๆทั้งนั้นนำมาเสนอ แล้วที่เราเลือกพรรคพลังประชารัฐเราก็เลือกเพราะนโยบาย เราหวังที่จะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีชีวิตที่ดีขึ้นเพราะว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยแสดงมาให้เห็นแล้ว ว่านโยบายเนี่ยถ้าทำได้จริงตามสัญญาจริงเนี่ย มันเหมือนกับประชาธิปไตยกินได้ก็คือความเป็นอยู่พ่อแม่พี่น้องมันดีขึ้น แต่ผลสุดท้ายเป็นยังไงครับพอไปเป็นรัฐบาลสี่ปี ผมเองมีส่วนร่วมด้วย เพราะว่าไอ้หนึ่งในนโยบายพรรคพลังประชารัฐเนี่ยจำได้ไหมพ่อแม่พี่น้องแปลงยาว สนามชัยท่าตะเกียบผมจะทำสปกทองคำ มันไม่แตะเลยสักนิดเดียว แล้วจะอยู่ได้อย่างไร ไปที่ไหนก็มีแต่ถูกต่อว่าสปกไปถึงไหนแล้ว นอกนั้นเนี่ยผมจำได้มารดาประชารัฐ พูดปราศัยกันสนุกสนานนี่ฮะเอาเลยเย็นนี้นะ รีบกลับไปทำลูกกันเลยเดี๋ยวแจกไวอาก้าคนละเม็ดอีกด้วย นี่คราวก่อนนะครับไม่ใช่คืนนี้ ผมย้อนไปเมื่อสี่ปีที่แล้ว ตอนอยู่พลังประชารัฐ บอกถ้าใครท้อง เริ่มรู้ว่าไปตรวจท้องปั๊บเนี่ยเอาไปสามพันตลอดเก้าเดือนจนคลอดแล้วเอาไปอีกหนึ่งหมื่นเวลาคลอดพอคลอดเสร็จแล้วดูแลอีกสองพันอีกหกปี พอเป็นรัฐบาลเสร็จสี่ปีผ่านมาคนเกิดเป็นแสนเพราะเสือกไปหลอกเขาทำลูกเพิ่มขึ้นอีก ผลสุดท้ายมีใครที่มีลูกแล้วได้เงินบ้างไหม แล้วจะให้ผมอยู่ได้อย่างไร เผอิญได้ลูกมาเกิดเกล้ามันก็มาบังคับด้วยบอกพ่อ อยู่ไม่ได้นะต้องไปแล้วนะ บอกกลับบ้านเก่าเราเถอะบ้านเก่าที่เราเคยมีความสุขอะ บ้านเก่าที่ทำประโยชน์ให้ประชาชนมากมายนะกลับไปเถอะ ทีนี้ พูดถึงความจริงใจ ความจริงใจของ นายกตู่ เมื่อวันที่สิบสี่ก่อนสภาจะหมดอายุ หกวันแปดวัน ประกาศมติครม.ขึ้นเงินเดือน ให้กำนันผู้ใหญ่บ้าน ขึ้นเงินเดือนให้อบต.ขึ้นเงินเดือนให้อสม.ตะกี้อสม.ก็จะได้ขึ้นเงินเดือน แต่ถามว่า มีความจริงใจไหม มึงอยู่มาสี่ปีมึงไม่ขึ้นมามึงเหลืออีกแปดวันมึงมาขึ้นให้ ผมเรียกเงินเดือนนั้นว่าเงินเดือนทิพย์เงินเดือนทิพย์คืออะไร เพราะสิ่งที่เขาขึ้นในเขาประกาศเป็นครม.เนี่ยมันไม่ใช่รัฐบาลชุดนี้รัฐบาลต่อไปมันต้องมาทำการต่อ เพราะว่ามันไม่ได้ตั้งงบประมาณไว้ การจะใช้เงินจะจ่ายเงินเดือนหรือขึ้นเงินเดือนเนี่ยมันต้องตั้งงบประมาณครับผมจะถามว่าสี่ปีมึงคิดไม่ออกเหรอมึงมาคิดเหลือแปดวันสุดท้ายเนี่ย พอใกล้จะเลือกตั้งมันมาคิดนี่คือความจริงใจหรือเปล่า หรือเป็นเพียงนโยบายหาเสียงแค่นั้นเอง เราหวังแล้วตัวเองจะกลับมาต่อมันไม่มีทางแล้วครับ เพราะเราจะแลนสไลด์เพื่อไทยจะมาเป็นรัฐบาล แต่ถามว่า เราเห็นด้วยไหมกับการขึ้นเงินเดือน ผมจะผลักดันพรรคเพื่อไทยบอกไอ้มึงขึ้น สองพัน น้อยไปด้วยซ้ำไป แต่เราขึ้นเนี่ยเราขึ้นเนี่ยให้คนทำงานมีความภาคภูมิใจ เราจะขึ้นเงินเดือนให้กำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยประชาชนต้องยอมรับจะทำอย่างไร ผมจะให้กำนันผู้ใหญ่บ้านเดี๋ยวนี้ซึ่งอำนาจหน้าที่มันน้อยลงเนี่ยเพราะมีอบตเนี่ย ผมจะผลักดันให้พรรคเพื่อไทยเนี่ย มันให้กำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเป็น นายทะเบียนอำเภอ คำว่าเป็นนายทะเบียนอำเภอคืออะไรครับทุกหมู่บ้านเนี่ยเวลาพ่อแม่พี่น้องไปทำแจ้งสำเนาทะเบียนบ้านโยกย้าย ไปแจ้งเกิดแก่เจ็บตาย ไม่ต้องเดินทางไปถึงอำเภอแล้วครับ ไปแค่บ้านสิบเก้าบ้านผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ไปแจ้ง เราจะให้คอมพิวเตอร์หนึ่งชุดกับผู้ใหญ่บ้าน มีข้อมูลลงลิงก์ไปที่กรมการปกครองเสร็จแล้วก็ทำกันตรงนั้นแหละ นายาว มาอำเภอผมยกตัวอย่างหกสิบกว่ากิโล ใช้เวลา สองสาม ชั่วโมงมา พอไปถึงอำเภอต้องไปรอคิวอีกไปเจอปลัดอำเภออารมณ์เสียมตวาดใส่ เดินทางกลับอีกสามชั่วโมง ใช้หมดไปวันหนึ่งแถมอารมณ์เสียใส่เราโดนด่าเราอีกกลับเดินไปเคาะสิบเก้าบ้านผู้ใหญ่บ้านสามารถทำได้เสร็จ อย่างเงี้ยเราทำให้เขา ขึ้นเงินเดือนได้บางทีสองพันนี่น้อยไปความจริงมันเท่าเท่ากับปริญญาตรีด้วยซ้ำไป เพราะว่าเราจะให้เขาเก็บข้อมูลทุกกระทรวงผู้ใหญ่บ้านทุกวันนี้ก็ทำแทนทุกกระทรวงอยู่แล้วครับ กระทรวงเกษตร เขาจะดูว่าทุกบ้านเนี่ยใครทำปลูกเพาะปลูกอะไรบ้าง ผลผลิตจะออกมาเท่าไหร่เขาจะได้ทั้งประเทศเนี่ยจะได้มีข้อมูลเพื่อกำหนดราคาผลผลิตออกมาเท่าไหร่กำหนดราคาสินค้าได้ กระทรวงสาธารณสุขทุกหมู่บ้านจะรู้ว่าพอคนแก่เจ็บป่วยมีกี่คนเด็กมีกี่คน ให้ใส่ข้อมูลไปหมด กระทรวงศึกษาก็เหมือนกันเด็กบ้านหลังนี้ เรียนหนังสืออยู่ชั้นไหนมีปัญหาอะไรหรือเปล่า เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยจะอยู่ที่กำนันผู้ใหญ่บ้าน เราโดยเราจะอบรมให้สถาบันราชภัฏนี่ครับอบรมให้ ทุกจังหวัด ให้เขาอบรมการใช้ข้อมูลการเปลี่ยนแปลงข้อมูล แล้วตรงนี้เราจะใช้ เอ ไอ เหมือนกับที่เป็นนโยบายของพรรคเพื่อไทยเนี่ย บอกว่าตอนนี้ต่อไปเราจะเป็นเกษตรอัจฉริยะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีข้อมูลเนี่ยเราสามารถทำ เอ ไอ เนี่ย ทำอะไรควบคุมหมดได้ทุกอย่างนะครับอธิบายมันต้องใช้เวลาเยอะเขาให้เวลาผมน้อย แต่ถึงอย่างไรก็ตามครับ อยากจะฝากว่าที่มันสัญญาไว้ปฏิรูปการเมืองเอาเงินเยอะแยะมาซื้อ มีการประมูลตัวผู้แทน คนละสามสิบห้าสิบล้านจนถึงร้อยล้านก็มีบางคน เราก็จะเจอสิ่งที่เราจะเจอในการเลือกตั้งคราวนี้ เราจะเจอกับพวกอิทธิพลสีเทา เราจะเจอกับพวกที่มันใช้เงินมาซื้อเสียง เพราะฉะนั้นใช้สติให้ดีๆถ้าเราต้องการเปลี่ยน เราต้องการแลนสไลด์ใช้สติดีๆนะครับ เวลาจะไปกาเนี่ยคิดถึงอนาคตลูกหลานเราถ้าเราไปเลือกแบบนั้นเนี่ยยาบ้านนี่เต็มบ้านเต็มเมืองแน่ การพนันออนไลน์เต็มบ้านเต็มเมืองแน่เหมือนกับที่นายกตู่บอกเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้ดีเหลือเกินสมัยแกเป็นนายก มันดีเฉพาะยาบ้ากับพนันออนไลน์สิครับเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าเราแลนสไลด์เมื่อไหร่ยาบ้าหมดไปทันทีพนันออนไลน์หมดไปทันที ลูกหลานของพ่อแม่พี่น้องก็ไม่ต้องห่วงในอนาคต ดังนั้นวันที่สิบสี่ขอให้พ่อแม่พี่น้อง จังหวัดฉะเชิงเทราทำแลนสไลด์ให้พรรคเพื่อไทยดูให้สมศักดิ์ศรีของการเลือกผู้แทนของจังหวัดฉะเชิงเทราที่เรามีผู้แทนมาไม่เคยทำเสื่อมเสียชื่อเสียงให้แก่พี่น้องฉะเชิงเทราคราวนี้ทำอีกสักครั้งครับทำแลนสไลด์ให้จังหวัดฉะเชิงเทราเลือกทั้งสี่คนนะครับ คนที่หนึ่งเขตหนึ่งคุณเปิ้ลเราก็รู้จักกันดีตระกูลฉายแสง เขตที่สองชื่อจริงมันเรียกยากจังอ้าวพงศลันผมเรียกแต่จัง คนนี้คุณภาพครับแก้วเป็นลูกเสียเดาที่ว่าคุณภาพครับแก้วเนี่ยผมไปดึงมาจากแบงค์ชาติ ถ้ามันอยู่แบงค์ชาติมันเป็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยแน่ๆแล้วพี่น้องไม่เอาละครับคนคุณภาพอย่างเนี้ยไอ้คนที่สามเนี่ยไม่ต้องพูดถึงพูดแต่ไอ้มดดำดีกว่าเพราะมันเป็นน้องไอ้มดดำมันอาจจะพูดภาษาไทยไม่ค่อยรู้เรื่องเพราะมันโตอเมริกาเดี๋ยวถ้ามันปราศัยมาอาจจะพูดผิดๆถูกๆอย่าไปโทษนะครับมันโตอเมริกาถ้ามันพูดปราศัยเป็นภาษาอังกฤษรับรองพูดได้ตลอดแต่จบปริญญาตรีคุณภาพก็คือน้องมดดำกับลูกสุชาติ ตันเจริญ หลานลุงวิเชียรป้าสุภาตันเจริญพอไหมครับแค่นี้ พอแก่แล้วจำไม่ได้แล้วเขตสี่ วุฒิพงษ์ฉายแสงไอ้น้องรักผม ผมเป็นห่วงที่สุดครับ เพราะได้ข่าวว่าเขตสี่เนี่ย มันจะคะแนนแซงเขตผม เพราะฉะนั้นอย่าทำให้ผมผิดหวังนะครับบ้านโพบางปะกง เขตสี่แปลงยาวด้วยนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทราสี่คนสี่เขตลายสไลด์นะครับสิบสี่พฤษภาคมนี้ครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ขอเสียงคนแปดริ้วปรบมือดังๆให้กับสุชาติ ตันเจริญ